สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่ก็ มาที่ บ่อ โทหนึ่งอีกแล้วครับ
โอ้
พี่ครับ มีไฟแช็กให้ผมยืมไหมครับ พี่ครับ
ครับ
มีไฟแช็กไหม
ไม่มีครับมีแต่เด็กเพลิงครับ
ฮะ
ไม่มีมีแต่เด็กเพลิงครับ
อะไรแดบเลย
ใครนะใครนะ ใครนะ
ไหน โยกก่อนนะ โยกก่อน ไหนหมุนไปดูดิ ไข่ ไข่นั่น ไข่ ดูมันรอดมาดูมันรอดมา
โอ้มึง
ทำอะไร
นะ กำลังตามหาสาวอยู่
ทำอะไรหาสาวอยู่
กำลังหาสาวอยู่
เอ็งยืดดาวเวีย
ฮะ
ยืดดาวเวีย
โอ้ยยายานะ
อะไร
พูดยาก ยายามันนี่
เป็นอะไร
ฮะ
ก็นี่ถามอยู่นี่ทำไมคุณไม่ได้ยินหมอ
ได้ยินอยู่
แล้วอะไรอยู่หนูฟัง
ก็หูฟังอยู่เนี่ยไม่ใช่หูหนวกดิ โอ้
นู่ ก็รู้ว่าถามอะถามว่าดูอะไร
อ๋อดูอะไรบอก
เออถามตั้งนานทำไมไม่ตอบ
ตอบแล้ว
เอามานี่ไฟแช็กจะเอาไปซ่อนทำไม
ก็ให้แล้วไม่เอาโน
เออ มีกี่อัน
อย่างเดียว รถขโมยหมดแล้วนี่
ฝากเขาซื้อเอาก็ได้
ทำไมไม่ไปถ่ายอยู่นู่นเหรอเมื่อวาน เล่นที่ตมนู่นเหรอ